กำลังหั่นหน่อไม้
กำลัง
<laughs> ทำแกง
หั่น
ปลาสวาย
แกงหน่อไม้ปลาสวายเนี่ยหั่นไปแล้วเนี่ยท่อน อันไหนพอดีก็ไม่ต้องหั่นไหนยาวก็หั่น
ไปต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ เบิดติดไหมล่ะ เออติดละต้มหน่อไม้
เนี่ย
ดึงอะไรดึงก้าง
ไม่ใช่
เออ
เนี่ยตัวมันกลิ่นเนี่ยเวลามันกลิ่นมันเหม็นเหม็น
อืม
สาบมัน เนี่ย เห็นไหม ทิ้ง
แม่หั่นปลาละ
ก็มังสีเขียวๆอ่ะ
มีก็ได้ ขาดพริกเม็ดใหญ่
ต้องทำอย่างนี้แหละเอาเคี่ยวกะทิก่อนแล้วค่อยแกงไง
ยาจะใส่กะทิแล้ว ใส่พริกแกงแล้ว ต่อไปใส่ปลา
ห้ามคนเด็ดขาด
อืม ต่อไปใส่หน่อไม้ อืมหน่อไม้ เดือดแล้วนะ
เดือดแล้ว
ปรุงแล้ว
แล้วก็น้ำปลาจ้า
ปรุงต่อ อืม เหลือใส่กะเพรากับพริกเม็ดใหญ่
ใช่ ตอนนี้พริกเม็ดใหญ่จะใส่เลยคนแล้วเข้ากันแล้ว นี่จะไม่ชิมนะ
เหลือใส่กะเพราเอาเลย
ไม่ชิมนะประมาณนี้
ใส่กะเพราสุดท้ายก็เสร็จแล้ว
เอาถ่ายดิถ่ายยัง่
ถายดูเอาเลย เสร็จแล้ว
อีกสักพักหนึ่งค่อยเอาขึ้น ใช่ไหมตากนี้นะ
อืมน่ากิน นะจะโชว์ให้ดูหน่อย อืม